เรามาดูวิธีใช้สัญญาณ 8xpredator กันนะครับ ตอนนี้สัญญาณมาที่คู่ EJ ให้เราเข้ามาที่ EJ ครับ เลือกคู่เงินเป็น EJ นะครับ แล้วนะครับกำหนดเวลาด้านบนด้านขวาเป็น 1 นาทีนะครับ ใส่ยอดเงินแล้วก็ time frame ด้านซ้ายตรงนี้เป็น 1 นาที รอจังหวะนิดนึงนะ เดี๋ยวรอราคาย่อนะครับ สามารถเข้าตั้งแต่ราคาเปิดหรือเราสามารถเข้าได้ วันนี้ตัวสัญญาณ 1 นาทีเนี่ยเราสามารถรอจังหวะเพื่อเข้าในจุดที่ได้เปรียบได้นะครับพวกเราทุกคนแต่เข้าไปแล้วก็อดนะ <laughs> เอามาแล้วเห็นนะ โอเคนะครับมันลงมารับเราพอดีนะ เราก็สามารถเข้าได้พอดีเลยนะครับ สังเกตดูลูกศรให้ซื้อขึ้นนะครับ เราก็เข้าตามลูกศรไปนะครับในส่วนตรงนี้ เดี๋ยวรอดูครับ จะเป็นไปตามที่ลูกศรได้บอกเราไว้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะ เสร็จแล้วเงื่อนไขครับ ถ้าออเดอร์นี้เราไม่ชนะให้เราเปิดดีลใหม่ขึ้นมาครับ เพื่อเตรียมทบเงินนะครับ แต่ดูแล้วชนะแน่ ๆ อยู่แล้วนะครับ ถ้าอย่างนี้นะครับ ก็เรามาดูผลลัพธ์นะครับกับเงื่อนไขตรงนี้กันนะครับ ว่าเราสามารถทำกำไรได้หรือไม่ตามแส 8xpredator โอเคนะครับ เราก็สามารถทำกำไรได้ไม่ยากเลยแบบนี้เห็นไหมครับ ง่ายๆครับ สามารถเข้ามาแบบไม่ง่ายทำตามลูกศรลูกศรบอกขึ้นเรากดขึ้นนะครับ ซึ่งเทคนิคในการใช้ 8xpredator นะครับ เราสามารถเลือกเข้าจุดที่ได้เปรียบได้ ซึ่งอาจจะไม่ต้องเข้าตั้งแต่วิแรกที่มันบอกเลยปึ้งให้เข้า เพราะว่าเรายังมีเวลาเข้านะครับ ถ้าสังเกตมุมด้านล่างขวาเนี่ยมีเวลาเข้าก่อน 30 วิเห็นไหมครับเนี่ยภายใน 30 วิเนี่ยเรายังสามารถเข้าออเดอร์ได้ ซึ่งรอจุดที่ได้เปรียบได้ได้ราคาดีกว่าราคาเปิดได้เช่นกันนะตอนนี้ EU บอกให้ขึ้นนะครับ EU บอกให้ขึ้นใน time frame 1 นาทีนะครับ ดูครับเป็นไงบ้างนะ โอ้โห สวยๆนะ EU เห็นไหมครับนะถ้าเพื่อนๆได้เข้าสัญญาณได้เข้าจุดที่ได้เปรียบก็สามารถทำกำไรไปได้อีกแล้วเห็นไหมครับ มันก็ไม่ได้ยากเลยนะครับกับสัญญาณ 8xpredator นะครับ สัญญาณตัวนี้มีให้เราใช้กันแบบฟรีๆนะครับ แค่ดูจังหวะในการเข้าจุดที่ได้เปรียบ เราก็สามารถนะครับเก็บกำไรนะครับในการทำกำไรจากการใช้สัญญาณตัวนี้ได้แบบสบายๆกันเลยทีเดียวทุกคน